พี่น้อง หลังจากไปหาหอยมาแล้ว สิให้หมู่เจ้ามาเบิ่งเด้อว่าข้อยได้หอยอีหยังแหน่ ขออย่าถอดหมวกก่อน แต่ว่าก่อนแล้วก็ปิดหัวล้านก่อนพี่น้อง <laughs> ปิดหมวกก่อนพี่น้อง เอา มาเบิ่งว่าอันข้อยได้หอยอีหยัง อันนี้ถุงของข่อย ถุงของข่อย เดี๋ยวข่อยสิเทให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อว่าข่อยได้หอยอีหยังแหน่ อันนี้เป็นหอยจุ๊บแจงเด้อพี่น้อง หอยจุ๊บแจงนี่หูตัวจะไซส์ใหญ่ๆ เลยนะครับพี่น้อง หอยจุ๊บแจงนี่อันถ้าคนอันทั่วๆ ไปนี่ ที่ว่าไม่มีความอดทนเนี่ย ก็คือจะไม่ได้พอแกงนะ เพราะมันหายากมาก กว่าจะหาได้แต่ละตัวพี่น้อง หายากยากนี่ หอยจุ๊บแจงนี่ หอยหากินยาก กินกันยาก ข่อยว่าข่อยสิแกงกินเบิ่งนะ ตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่หมู่อ้วน นี่ไซส์ใหญ่ๆ เลย มาเบิ่ง อันที่นี่มาเบิ่งของหมู่อ้วนว่าหมู่อ้วนได้หอยอีหยังแหน่พี่น้อง มาลุ้นซอยกัน เทรวมกันเลยพี่น้อง ป๊าดหมู่อ้วน เธอคือได้หอยอัน ไอ้นี่ตัวใหญ่แท้ หอยอีหยัง อ๋อ หอยอันนี้ หอยปากมน ใช่ไหม หอยปากมน หอยเจดีย์ หรือว่าเขาเรียกว่าหอยค้อน นี่หอยนะ หมู่อ้วนได้หอยค้อน หอยปากมนนำ หอยจุ๊บแจงหมู่อ้วน อันนี้หอยอะไร
หอยขี้ลาด
หอยขี้ลาดอ่ะ เหมือนหอยจุ๊บแจงเลยนะ มันจะคล้ายๆ กันเด้ หอยขี้ลาด อันนี้หอยขี้ลาดนะ อันนี้หอยจุ๊บแจงพี่น้อง อันนี้บ่คือกันเด้ จะคล้ายๆ กันแต่ว่าไม่ใช่หอยเดียวกัน เจ้าซอยข่อยเบิ่งแหน่ ว่ามันเป็นเห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย นี่ ซอยข่อยเบิ่งแหน่ว่ามันกินได้บ่ เห็ดอีหยังคือเป็นแนวนี้ ยุงกะกัด พี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ ไปพ้ออยู่ทางลงไอ้ลงคลองพี่น้อง นี่มันกินได้บ่ หมู่เจ้าซอยข่อยเบิ่งแหน่ ข่อยบ่รู้จักชื่ออีหลีเด้ เห็ดอีหยังนี่ มันเป็นแนวนี้ นี่ กลุ่มบักใหญ่หนึ่งนี่ อันนี้ดอกใหญ่ใหญ่งามงามนี่ เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ ใหญ่กว่าหน้าข่อยอีก นี่ข้างในเป็นสีจังซี่พี่น้อง กินได้บ่ หมู่เจ้าเบิ่งแหน่ มันหอมคือเห็ดอันจังใดบุพี่น้อง กลิ่นมันหอมมัน คือเห็ดอัน เห็ดนางฟ้าบ่พี่น้อง มันกินได้บ่ เอ้า ข้อยถามหมู่เจ้าก่อน <laughs> กินได้บ่พี่น้อง เห็ดอันนี้ เขาเอิ้นว่าเห็ดอีหยัง เห็ดนางรมยักษ์ติ หรือว่าจั่งใด พี่น้อง ได้บักหลายหนึ่ง กลุ่มเดียวมันถืกฝนนี่ อันนี้ มันถืกฝนเด้เนี่ย มันก็เลยอันเป็นเปียกๆ พี่น้อง ฝนตก หาก็แล้ว ฝนตกก็ได้ หอยก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ประมาณ 2 โลกว่า 3 โลนี่ หอยข้อยนี่ ได้ มื้อนี้หมาน หอยแจงได้แต่โตบักใหญ่นี่ หอยจุ๊บแจง หากินยากยากพี่น้องเอ้ย คันคนใจฮ้อนนี่ก็คือสิบ่ได้พอแกงดอก เก็บได้อยู่แต่ว่าบ่ได้พอแกง <laughs> ย่างเป็นอัน 4 กิโล 5 กิโลเด้อ แต่พอสิอันได้ส่ำนี้พี่น้องเนี่ย ย่างโดนคัก ไปตั้งแต่ 7 โมงครึ่งพี่น้อง เอ้ย 8 โมง มาฮอดบ้าน 11 โมง ไป 3 ชั่วโมงพี่น้องนี่ ไปหาหอยนี่ ได้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> เอ้า จั่งข้อยสิว่าข้อยสิอันเฮ็ดหยังดีเนาะ เมนูแกงบักหอยบ่เนาะ ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ